สวัสดีค่ะ ทุกท่านมาเลี้ยงวัวกับพี่เล็กนะคะ พี่เล็กจำวัวตัวเองไม่ได้หรอกนะว่าตัวไหนมั่ง รู้แต่ว่าดากดำๆอ๋อดากดำตัวไหนเนาะดากดำฝากเขาเลี้ยงนะคะ ทุกท่าน ของพี่เล็กมีสามตัวนะคะ ฝากเขาเลี้ยงนะคะ จำไม่ได้หรอกช่างพี่ชายจำได้ พี่เล็กจำไม่ได้ มาเลี้ยงวัวกับพี่เล็กนะคะ อันนี้มันเป็นป่านะคะ ทุกท่าน มันเป็นที่ของ ของอะไรอะ เหมือนกับของที่โคราชอะ ที่ของหลวงเนาะ แล้วก็เอามาเลี้ยงได้นะคะนี่ มันจะเป็นป่าอย่างนี้เลย แล้วก็มาเลี้ยงได้เป็นหลายพันไร่เนาะ เราขอนิดเดียวเองนะคะ ขอที่เลี้ยงวัวนิดนึง อยู่ใต้ต้นสะเดา สะเดาดอกไปแล้ว มาเลี้ยงวัวกับพี่เล็กนะคะ ทุกท่านจ้ะ ชมบรรยากาศไปก่อน อืม ต้นมะตูมเนาะ ดูดิ ดกมาก เกือบงานเข้ามันมีแตนอยู่ข้างบน เกือบงานเข้ามันมีแตนอยู่ข้างบนด้วย อันนี้พี่เล็กฝากเขาเลี้ยงมีสามตัว ของพี่เล็กมีสามตัว เดี๋ยวก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ กำลังจะออกลูก ของพี่เล็กสี่ กำลังจะออกลูก มาเลี้ยงวัวกันนะคะ ทุกท่าน ตกใจหมดนึกว่าโดนน็อกซะแล้ว นึกว่า เหยียบลวดนอนโดนน็อกซะแล้ว โอ้ยวันนี้ วันนี้ไม่มีแดดนะคะทุกท่าน ไม่มีแดดเนาะ เดี๋ยวจะไปสอยไข่มดแดงกัน กำลังจะเย็บถุงก่อน เย็บถุง เย็บถุงไปสอยไข่มดแดงกันนะคะ ทุกท่าน วัวสวยมากเนาะ แต่มันไม่ค่อยมีราคานะสิ โอ้ โห เจ้านิน เจ้าสีนิน สวยไหมทุกท่าน ของพี่เล็กตัวไหนเนาะ จำไม่ได้ละ อุ้ยวัวตัวนั้นร้องไห้เหรอ สวยๆทั้งนั้นเลย ตัวนั้นเหมือนร้องไห้นะ มีน้ำตาด้วยเห็นไหม น้ำตา เป็นอะไรครับ ร้อนเหรอ เจ้าตาลร้อนเหรอ ถึงร้องไห้ ทำน่าสงสารมากเลยอะ ร้อนใช่ไหม มันน้ำตาย้อย ตัวนั้นเนาะ เจ้าน้ำตาลเห็นไหม น้ำตาย้อย เอ้า อันนั้นทำไมเป็นแผลอะ อันนั้นเป็นไร ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ สงสารไม่ทายเนาะ สงสารเป็นแผลด้วย อ่ะ ตอนนั้นกินนมอยู่ อากาศดีไม่ร้อน ของพี่เล็กมีสามตัว ฝากเขาไว้ ฝากเขาไว้ เดี๋ยววันไหนเรากลับมาอยู่แล้วก็เอาไปเลี้ยงเองเนาะ มีแต่กา อืม ร้องหาใคร มอ เหมาะมากเห็นไหม มีต้นสะเดาอย่างใหญ่ แล้วก็อยู่ใต้ต้น แล้วอันนั้นน่าจะเป็นต้น ต้นอะไรไม่รู้เนาะ มันขึ้นมาเอง เหมือนฝนจะตก ฝนจะตก อย่าเพิ่งตกนะคะ เดี๋ยวไปสอยมดส้มก่อนเด้อ มาเลี้ยงวัวกับพี่เล็กนะคะ ทุกท่าน ตาเอ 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 เป็นเพื่อนกันนะ เราเป็นเพื่อนกันเนาะ เออ <laughs> รับรู้ใช่ไหม เราเป็นเพื่อนกันเนาะ เนาะ เนาะ อ่ะ อ่ะ ไม่เหรอ อ่า อย่า อย่าแกล้งกัน อย่าแกล้งกัน อืม อย่าแกล้งกันนะ ไม่นะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านจ๋า ขอบคุณมากๆนะคะ มาเลี้ยงวัวกับพี่เล็กใช่ไหม ขอบคุณนะคะ ทุกท่าน